สำหรับชาวลัคนาราศีมีนครับ มาอัปเดตดวงชะตาเดือนกันยายน 2568 จากตำราอาจารย์ตั้วทำนายไว้ดังนี้ครับ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญของคุณเลยก็ว่าได้ครับ เพราะจะมีดาวสำคัญหลายดวงย้ายราศีกันรัวๆ ส่งผลกระทบต่อชีวิตคุณในหลาย ๆ ด้านเลย การงานและการเงิน ตั้งแต่ต้นเดือนวันที่ 11 กันยายน ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกัน ซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวกับคู่ครองและหุ้นส่วนทำให้คุณมีความสามารถในการวิเคราะห์และแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นได้ดีขึ้น เหมาะกับการทำงานร่วมกับคนอื่นที่ต้องใช้ความละเอียด แต่ก็ต้องระวังอย่าคิดมากจนเกินไปนะครับ ส่วนในช่วงกลางเดือนวันที่ 17 กันยายน ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาในราศีกันด้วยทำให้คุณมีความกระตือรือร้นในการทำงานและช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น ผลงานของคุณจะถูกยอมรับจากคนรอบข้าง แต่ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับ อย่าทำงานหนักจนลืมพักผ่อน ความรักและความสัมพันธ์ วันที่ 12 กันยายน ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีตุล ซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้อื่นทำให้คุณมีพลังในการสร้างความสมดุลให้กับความสัมพันธ์มากขึ้น อาจมีเรื่องขัดแย้งให้ต้องแก้ไข แต่ในช่วงปลายเดือนวันที่ 28 กันยายน ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลตามมาช่วยให้การสื่อสารดีขึ้นทำให้คุณสามารถแก้ไขความขัดแย้งได้อย่างราบรื่นและมีเหตุผล วันที่ 16 กันยายน ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวกับการทำงานและบริการทำให้คุณมีเสน่ห์และความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ช่วงนี้เหมาะกับการแสดงออกและสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณอาจจะได้รับความสนใจจากผู้อื่นและมีโอกาสดีๆเข้ามา แต่ก็ต้องระวังอย่าโอ้อวด หรือทำตัวเกินจริงนะครับ ข้อสรุปและคำแนะนำ กันยายนนี้เป็นเดือนที่ชาวมีนจะมีโอกาสพัฒนาตัวเองในหลาย ๆ ด้าน แต่หัวใจสำคัญคือ สติและรอบคอบในทุกๆ การตัดสินใจของคุณ โดยเฉพาะเรื่องการเงินและความสัมพันธ์ หากใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบ คุณก็จะผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่นแน่นอนครับ หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับดวงชะตาของตัวเอง สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะช่วยเหลือและให้คำแนะนำแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ